กระสุนสองนัด ข้ามศีรษะของไอ้ยมกับพ่อเหลียงไป เพียงเส้นยาแดง พร้อมกัน ร่างของเดือนฉายก็ปาดเข้าขวาง ปืนสองกระบอก จ่ออกสองชาย สั่งเสียงเฉียบขาด อย่าขยับนะ ไม่ยิงไส้แตกทั้งคู่ เหมือนถูกมนต์สะกด ไม่เฉพาะสองชายที่ต่างใบกันเท่านั้นที่ตกตะลึง คนอื่นๆก็พลอยตกตะลึงพลึงเพลิดไปด้วย ไอ้บังได้สติ ปลีไปหลังตัวยมย่างแดงออกมา มันทำท่าฮึดฮัด แต่เมื่อเดือนฉายพูดว่า ยม คุณมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจเยอะ ฉันขอลองให้คุณอยู่เฉยๆก่อน วันหลังหรือพรุ่งนี้ก็ได้ หากข้องใจอะไรฉันแล้วก็ไปพบฉันที่บ้าน ที่นั่นถ้าคุณอยากฆ่าฉัน ปืนบอกนี้ฉันจะให้คุณใช้มัน ฉันจะเขียนจดหมายบอกว่าฉันฆ่าตัวตายเตรียมไว้ให้คุณ สำเนียงที่บอกความเด็ดเดี่ยว และสายตาคมคู่นั้น ทำให้ไอ้ยมจ้องมองไม่กระพริบ ความสัมพันธ์ในอดีตได้พลั่งพลูเข้าสู่สมอง ผู้หญิงคนนี้แหละที่เคยประกาศออกมาว่า เธอชอบผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชาย เป็นนักสู้ ที่รู้จักอันใดผิดอันใดถูก เธอไม่ชอบผู้ชายที่เป็นอันธพาล เธอว่าเธอรักคนตรง คนซื่อ แต่เกลียดการกระทำที่เป็นลักษณะสามหาว สายตาที่ยมมองศพกระเดือนฉายอย่างไม่กระพริบนั้น เขาบอกตัวเองว่า เขาได้เห็นความอาลัย และเยื่อใยดีส่องประกายเด่นชัด สิ่งนั้นเอง ทำให้ไอ้ยมยางแดงหยุดดิ้นรน ยืนนิ่ง ขอบคุณที่เชื่อฉัน และจะให้รางวัล เดือนฉายยิ้มกับเขา ไอ้ยมยิ้มตอบ ทำให้มิตรสหายชาวเกลอ ถอนใจเฮือกใหญ่ เหมือนเทพธิดาที่จำแลงร่างเป็นแม่เสือ เดือนฉายหันขวับไปทางพ่อเหลียงธงชัย พูดจาฉาดฉานไม่สะทกสถาน พ่อเหลียงกับฉันก็ไม่เคยโกรธเกลียดอะไรกันมาก่อน อ้อยทิพย์อ้อมใจกับอาองค์ก็ชอบพ่อกับฉันทุกคน ทั้งฉันก็ไม่เคยข้องแวะกับพ่อเหลียงมาก่อน แต่คราวนี้ฉันต้องเข้ามายุ่งเพราะพ่อเหลียงทำไม่ถูก ฉันทำไม่ถูกยังไง ก็ตามเล่นงานพวกสี่คนนั่นน่ะสิ ฉันไม่เคยยุ่ง ใครตามเล่นงานมัน ฉันไม่รู้เรื่อง ที่ฉันมานี่เพราะมันฉุดลูกสาวฉันมา นั่นไม่เห็นหรือ มันคุมตัวอยู่นั่น ก็พ่อเหลียงให้อ้อมใจกับอาองค์มาเล่นงานเขาหรือเปล่าเล่า ไอ้ไม่รู้เรื่องแล้วมาพูดนี่สิ มันน่าตบให้เลือดกลบปาก พูดให้ดีๆนะ แม่ยิ่งเอาดื้อๆนะจะบอกให้ อย่างอื่นฉันไม่เกี่ยว แต่เกี่ยวตรงที่จับแม่นายปิงไป จับไปทำไม เอาไปทรมานใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะให้พวกนี้ปล่อยอ้อมใจยังไง มันต้องยุติธรรมหน่อยสิ แกจะเข้าโรงอยู่แล้ว เดือนฉายตาลุก ปัดโท พ่อเหลียงขยับมือ ลอง ถ้าจะใช้กำลังแทนสติปัญญาก็ยังได้ พ่อเหลียงอย่านึกว่าตัวเองมีมือมีเท้าคนเดียว เดือนฉายขยับปืนเล็งระดับอก ไม่มีใครเคยลบหลู่ดูหมิ่น หรือกำแหงมาตีฝีปากกระตนถึงเพียงนี้ พ่อเหลียงธงชัย ถึงกับนิ่งอึ้ง มือกำแน่น ภายในส่วนลึกของหัวใจ เหมือนถูกหนามกำลังต้มเดือด ลาดลงไป เดือนฉาย พูดเสียงมีกังวานลึกว่า ทุกคนมีหัวใจ รู้จักเจ็บรู้จักปวด เมื่อพ่อเหลียงจับแม่เขาไป และเขาจับตัวลูกสาวพ่อเหลียงมา ก็ควรจะพูดจาตกลงกัน แล้วอ้อยทิพย์ล่ะจะให้ไปตกลงกับใคร พ่อเหลียงแผดเสียง มีเรื่องกับนายชาติก็ไปตกลงกับนายชาติสิมันคนละคนคนละเรื่องนี่ มันเรื่องเดียวกัน ไอ้พวกบ้านี่แอบไปขโมยตัวถึงบ้าน เอาละจะเอายังไงก็เอาแต่ฉันไม่ตกลงอะไรทั้งนั้น คนอย่างกูนะ ไม่เคยให้ใครมาคู มาวางเงื่อนไขเอาตามใจชอบหรอก เมื่อจะเล่นกันอย่างนี้ก็ตามใจ พ่อเหลียงธงชัยหมุนตัวกลับ ฉับพลัน เดือนฉายพูดเสียงเครียด ปลาดเข้าประชิด กระแทกปืนเข้าชายโครงด้านซ้ายตรงระดับราวนม ยังไปไม่ได้ อะไรทั้งหมดต้องตกลงกันคืนนี้ ตกลงเรื่องอะไรกันเล่า ก็เรื่องที่กำลังพิพาทกันอยู่นี่แหละ บอกแล้วไงว่าฉันไม่มีอะไรจะตกลง ก็เรื่องอ้อมใจกับคุณแม่ปลานี่ มันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยล่ะ เกี่ยวสิ เพราะมันหมายถึงความสงบสุขของชาวปากน้ำโพทุกคน ฉันว่าไม่เกี่ยวแต่เมื่ออยากจะเกี่ยวกันก็ตามใจสิ ให้มันรู้ไปว่าคนที่ไม่เคยเกี่ยวก็อยากเกี่ยว พ่อเหลียงธงชัยตอบอย่างไม่ยี่ละ หัวเราะเหมือนคำราม ไม่มีใครอยากจะเกี่ยวหรอกถ้ามันไม่เดือดร้อนอย่างที่เห็นอยู่นี่ แล้วใครเป็นคนก่อ ตบมือข้างเดียวไม่มีวันดังหรอกพ่อเหลียง ทุกอย่างมันต้องมีเหตุมาก่อน ผลจึงตามมา แต่เอาอย่างนี้ไหมล่ะ เอายังไง พรุ่งนี้เช้าต่างฝ่าย ต่างนำตัวคนที่ถูกคุมขังไว้ไปที่เชิงเขากบ ตรงบันไดขึ้นไปไหว้พระธาตุตอนแปดนาฬิกา เดาแลกเฉลยกันตรงนั้น ยุติธรรมดีไหมล่ะ อ๋อ นี่แม่เดือนฉายวางแผนจะเล่นงานฉันใช่ไหมล่ะ ไม่ตื้นไปหน่อยหรือ ขืนระแวงกันแบบนี้อีกหน่อย ก็ไม่มีใครไว้ใจใคร ก็งั้นสิ ใครมันจะไว้ใจใครได้ล่ะ ดูแต่คนที่ฉันเคยขุน มันก็คิดจะล้างผลาญฉัน ไม่นึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงหลอน แม่เดือนฉายก็เช่นกัน ฉันรู้หรอกนะว่าเวลานี้กำลังจะวัดรอยเท้าฉัน เรื่องอื่นฉันไม่รู้ ฉันต้องการรู้ว่าที่ฉันเสนอน่ะพ่อเหลียงตกลงไหม แม่เดือนฉายยื่นคำขาดฉันหรือ เปล่าหรอก ฉันต้องการ ต้องการตกลงอย่างสันติ โดยการฉายปืนขู่อย่างนั้นเลย อย่ามัวโยกโยนะจะเอายังไงก็ว่ามา ดึกเดินง่วงนอนจะตายดับอยู่แล้ว ต่อความยาวสาวความยืด พิสดารพูดพร้อมกระแถเข้าไปหา ไอ้พิสดาร มึงสำคัญนัก กูฝากไว้ก่อน รับฝากทั้งพ่อทั้งลูกเห็นจะไม่ไหว รีบๆมารับคืนไปนะขอรับ มึงจะต้องเจอกับกู แง่แง่ ถ้าพรุ่งนี้ไม่นำเฉลยมาแลกเปลี่ยน จะตีพิมพ์ภาพและเหตุการณ์คืนนี้ สอดสีสามสี สี่สีทีเดียว ชาวโลกจะได้รู้เสียทีว่าปากหนามโพมีคนใหญ่คนโตที่น่านับถือ โดยเฉพาะตำรวจคงจะนับถือมาก เอาคุณเดือนฉาย ปล่อยเขากลับไป พิสดารเตะท่า เดินลากขากรีดไกล ดีดก้นบุหรี่กระเด็นบือข้ามศีรษะพ่อเหลียงไป จอมพูดหลายหลบบูบ หันมามองตาขุนเขียว ไอ้อึ่งอ่าง ฉันเบ่งไปตามเรื่องของฉัน ชาวบ้านไม่เดือดร้อนอย่ามาอิจฉาเลยนะ ทุย พ่อเลี้ยงธงชัย บ้วนน้ำลายลงผืน จำเริญจำเริญ พิสดารยิ้มล่า รับการหยามหยัน พ่อเลี้ยงธงชัยเดินเลี้ยว ไม่ยอมเหลียวหลัง สมุนทยอยตามกันไป คบเพลิงสว่างไสวเป็นแถวเป็นแนวยาวเหยียด ค่อยๆห่างออกไป จนกระทั่งลับตา คืนนั้น ท่ามกลางความเงียบสงัด แม้ชาวบ้าน จะนอนหลับกันหมดแล้ว แต่พวกสหายสี่แคว ยังคงทางตานั่งสนทนากับชาติเจ้าพญา และพิสดารอูลานกุลอย่างเคร่งเครียด กันได้ปรับความเข้าใจกระเดือนฉายแล้ว พูดต่อหน้าคุณพิสดาร ขอคืนคำมั่นสัญญาใดๆ ที่กันได้พูดว่ารักเธอ เพราะไม่ทราบ ว่าเป็นคนรักของไอ้ยม และเดือนฉายเองก็ไม่คิดว่า ไอ้ยมจะกลับมานครสวรรค์อีก กันบอกว่า กันเป็นชายชั่วยิ่งกว่าไอ้ยม ไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนรัก เป็นคู่ครองของเศรษฐินีอย่างเดือนฉาย ชาติเอ่ยขึ้น แล้วเดือนฉายว่ายังไง ปิงซัก เป็นผู้หญิงประหลาด ไม่แสดงความรู้สึกอะไรเลย พูดเพียงว่า คนเรา เมื่อจะรักกัน มันก็ต้องพร้อมใจกันรัก ไอ้จะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรัก แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่รักน่ะ เลิกรักกันได้ก็ดี แปลกดี ไอ้บัง พยักหน้าเงึกงึก ก็ไม่เชิงแปลกหรอก เธอบอกว่า มันจะเป็นความบกพร่องของชีวิตคู่ ถ้าหากจะให้ผู้หญิงรักผู้ชายฝ่ายเดียว ที่ถูกแล้วผู้ชายต้องเป็นฝ่ายรัก ชาติพูด พร้อมกับทำหน้าเสื่องซึม แล้วแกไม่รักเดือนฉายหรือ ไอ้น่าน ยังไม่หายแคลงใจ ลักซี ชาติตอบ อ้าวถ้างั้น ทำไมถึงได้เลิกรักเอาง่ายๆ ผู้มาทีหลังต้องเสียสละ เขาตอบอย่างหนักแน่น โดยความสมัครใจอย่างนั้นหรือ ปิงซัก ใช่ โดยความเห็นอกเห็นใจด้วย รู้สึกเป็นวิธีเดียวที่กันคิดว่าจะช่วยให้ผู้แกมองกันอย่างเพื่อนอย่างมิตรที่จะร่วมเป็นร่วมตายกันได้ หรือแค่พวกแกเป็นเพื่อนธรรมดาธรรมดา กันก็ดีใจแล้ว เพื่อกันจะได้ปักหลักแหล่งอยู่ปากหนามโพ กันเบื่อชีวิตเล่ร่อนเต็มที แล้วแกไม่คิดหรือว่าการกระทำของแกเป็นการทรมานคนถึงสองคน วังถาม ทรมานใคร เดือนฉายก็ตัวแก มันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้พวกแกสี่คนเชื่อว่าคนอย่างกันเป็นยังไง วังเอ๋ยเชื่อสิว่าคนอย่างกันน่ะไม่เคยเห็นเงินและผู้หญิงสำคัญเท่าเพื่อน กันเคยทุกข์ยากมายังไง กันไม่เคยลืมกำพืชของตัวเองหรอก ที่กันทำไปแต่แรกเพราะไม่เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็ไม่ทำ ไม่ยอมเป็นหนูตกถังข้าวสารเด็ดขาด เป็นอันว่าแกยอมรับว่าแกทรมานตัวเอง พิสดารพูดขึ้น หลังจากนิ่งฟังมาตลอดเวลา มันเล็กน้อยเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับความคงอยู่ของมิตรภาพ ชาติตอบไม่ตรงคำถามเช่นเดิม เป็นอันว่า พวกเราเชื่อในความบริสุทธิ์ของแก ไม่เคยคิดว่าแกเป็นศัตรูเลย เป่งสรุป เกรงแต่ว่า ไอ้ยมกระเดือนฉายจะทำความเข้าใจกันยังไงเท่านั้น ไอ้น่านพูดเสียงอ่อย กูก็คิดเหมือนมึง ไอ้บ้านี่ลงได้สงสัยอะไรแล้วไม่ยอมเข้าใจอะไรง่ายๆหรอก ไอ้วังบ้า ต้องเข้าใจสิ ต้องทำการทำงานหารับประทาน มัวแต่วุ่นกันอยู่อย่างนี้เมื่อไรจะเป็นผู้เป็นคนกับเขาล่ะ พิสดารเล็งเห็นผล กันคิดอย่างคุณพิสดารว่า ถึงได้ยอมทุกอย่าง กันน่ะไม่เท่าไหร่หรอก แต่บัดนี้ยังมีเรื่องใหญ่ที่จะต้องคิดอีก ชาติเจ้าพญาได้ที สอดขึ้น เรื่องอะไร พิสดารถาม เหมือนเป็นลูกคู่ให้ยอดนักเลง ก็เรื่องแม่ของปิงเขาถูกจับตัวไปนะสิ นิ่งอึ้งไปตามๆกัน เหมือนเพิ่งนึกได้ แต่ไอ้ปิงผู้มีหน้าเคร่งเครียดอยู่เป็นนิด ยิ้มดุดุ ก่อนที่จะพูดว่า เรื่องแม่ของอั๊วไว้เป็นภาระของอั๊วเอง ถ้าพรุ่งนี้พ่อเลี้ยงไม่นำมาส่งตามนัด ก็เป็นเรื่องที่อั๊วจะต้องเสียสละ คนอื่นไม่ต้องเดือดร้อน อั๊วจะบุกเดียว ถ้ามันจะลำบากนะปิง คืนนี้พ่อเหลียงกลับไป พบแต่อาองค์คนเดียวโดยไม่มีอ้อยทิพย์และอ้อมใจก็ยังถูกกักไว้ที่นี่ เหตุการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ สันดานไอ้พ่อเหลียงธงชัยเป็นยังไงก็รู้กันอยู่ พยองแล้วก็เลวไหล มันอาจจะทรมานแม่ของปิงอย่างไม่ยอมอ่อนข้อเลยก็ได้ ดังนั้นปิงจะคิดจะทำอะไร อย่าบุมบาม จะเสียทีเขา พิสดารเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบๆเห็นจริงตามคำกล่าวของพิสดารทุกอย่าง ปิงเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะรู้นิสัยที่แท้จริงของพ่อเหลียงธงชัยดี หากต้องการชัยชนะแล้วจะไม่คำนึงถึงความสูญเสีย เขาจึงนึกวิตกว่า แม่ของเขา จะถูกทรมานโดยวิธีหนึ่งวิธีใด เพื่อการตอบโต้ และทารุณกรรม ที่พ่อเหลียงกระทำไปนั้น จะต้องรู้ถึงเขา ไม่ทางหนึ่งก็ทางใด อย่างไม่ต้องสงสัย พวกเราจะไม่ยอมให้ไอ้ปิงเผชิญชะตากรรมอย่างโดดเดี่ยวอย่างเด็ดขาด ไอ้ปิงไปถึงไหน เราจะต้องไปถึงนั่น หรือใครว่าไง ชาติพูด พร้อมกับอัดบุหรี่แรงๆ ก็ต้องอย่างนั้น ไอ้น่าน พยักหน้าเงกๆไอ้บังพูดขึ้นว่า ไม่มีปัญหา เราต้องเอาของฝากที่พ่อเหลียงฝากไว้ ตามไปเชงไม่ยอมเก็บไว้ให้คาหัวใจหรอก อัวจะตามไปเก็บภาพให้ ปะเหมาะ อาจจะเขียนเป็นสารคดีเบื้องหลังข่าวชิ้นใหญ่ ส่งไปขายบางกอกบ้าง พิสดารกล่าวจบ ยังไม่ทันที่ใครจะพูดว่าอะไร ร่างของเดือนฉายก็ปรากฏขึ้น พร้อมกับไอ้ยมยางแดง มนุษย์บ้าดีเดือด ทุกคนหันมองด้วยความรู้สึกต่างๆกัน แสงไฟจากคบเพลิงที่โพลงสว่าง ส่องให้ทั้งสองฝ่ายมองเห็นสีหน้าและกิริยาท่าทางกันอย่างแจ่มชัด ทำไมยังไม่หลับนอนกันอีกล่ะ ยมถามขึ้นด้วยเสียงแจ่มใส ก็คอยพระเดชพระคุณท่านนะสิ ไอ้น่านตอบ ไอ้ห่าคอยอะไรกันวะ ก็รู้ๆอยู่ว่าคนคุยกันอีแบบนี้มันต้องนาน ก็มึงมันเหมือนคนอื่นเสียเมื่อไหร่ ไอ้บังมองขอน อ่าไอ้วัง พูดให้ดีๆ กูไม่เหมือนคนแล้วจะเหมือนอะไรวะ ก็เหมือนมึงนะสิ ลนแต่จะหาเรื่องตายโหง จริงของเขาแล้วละยมอย่าไปเถียงเขาเลย เดือนฉายเอ่ยขึ้น ก่อนที่ยมยางแดงจะทันเอ่ยปากต่อหลอต่อเถียง ไอ้ยม หันมองสบตากระเดือนฉาย แล้วยิ้มอย่างผ่องใส ไม่แสดงอาการเกลี้ยวกล่อมเช่นแต่ก่อน ทุกคนก็ตระหนักว่า ทั้งสองคน ได้ทำความเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อย ไม่มีอะไรน่าวิตกตามที่ทุกคนคาดคิด แต่นิสัยทะลึ่งอย่างไอ้น่านกับไอ้บัง ที่ชอบขัดคอมนุษย์ ทำให้อดเหยาแย่ไม่ได้ เรียบร้อยแล้วหรือไอ้ยม น่านกล่าวนำขึ้นก่อน อะไรเรียบร้อยเรื่องอะไรกัน เส้นมึนลึกต้องตะกายอีก ไอ้บังยักษ์ขิวกับไอ้น่าน เจออีท่าไหนประสาทชาไปถนัด ไอ้น่านยิ้มแฉ่ง ยักษ์ขิวตอบไอ้บัง เดือนฉายอาย มวนหน้าเมินหน้ามองไปทางชาติเจ้าพญา ที่นั่งเอ้อละเหยไม่หลูไม่ชี้เอาหูทวนลม ไม่ยอมสบสายตา เธอจึงผละหนีเดินตรงไปยังเรือนพัก พอเดินออกห่าง ก็ได้ยินเสียงไอ้ยมคำราม ปากละยำ จะพูดจะจาอะไรก็ไหวหน้ากันบ้างสิโว้ย เขาเป็นผู้หญิงไม่หน้าด้านเหมือนมึงมึงนี่หรอก ปัดโธ่เดี๋ยวพ่อเหยียบปาก เดือนฉาย ไม่ได้ยินเสียงโต้ตอบ ได้ยินแต่เสียงหัวเราะคิกคัก พร้อมกับเสียงวิ่งและเสียงเท้าเหวี่ยงบืดบาด ต่อมา ก็เป็นเสียงตะโกนห้ามของชาติเจ้าพญา พ่อโว้ย อ้อมแรงไว้บุกพุ่งหนีมั่ง จบตอนที่ยี่สิบหกแล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ